ไม่ใช่ท่อตรงรุ่นนะเป็นท่อของตัวเก่าเอามาใส่ตัวใหม่อันนี้จะเป็นปลายกลวยตัวนี้จะเป็นปลายเชง คือขนาดแบบต่างกันโคตรเยอะ
I see dead eyes on the verge of suicide.
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้ได้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเก้
โอเคเราก็มาอัปเดตบักทองนะครับนี่มาดูนี่คือตอนนี้ที่แรกว่าอยากไปเชงใช่ปะเนี่ยมาดูตรงนี้ คือมันหักอ่ะเนี่ยดูอันนี้คือปั๊มเดิมเลยนะปั๊มเดิมแท้เบิกศูนย์เลย ถ้าใครแบบอยากสปอนนะก็สามารถส่งมาได้หรืออยากให้ผมจัดก็สามารถคอมเมนต์ได้ตอนนี้คิดอยู่ว่าจะเอาเมมโบ CS หรอ ก็ประมาณนี้แหละโอเคก็กล่าวสวัสดีมิตรรักรถซิ่งทุกคนครับวันนี้ผมก็จะมาใส่ท่อเจมเอามาใส่บังเงินเนาะ นี่บังเงินก็ทรงเชงประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้เว้ยบักทองอ่ะตอนนี้ปั๊มมันหักอ่ะผมต้องเบิกใหม่ ไม่รู้จะเอาของอะไรเนาะถ้าใครมีก็สามารถสปอนได้เนาะเป็นปั๊มหน้าแหละก็เดี๋ยวถ่ายให้ดู วันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนท่อหนูนะครับแล้วก็จะเอาท่อเจมลูก53นะอันนี้ก็เป็นท่อของบักทองก็จะมาใส่กัน มาดูกันว่ามันจะใส่ได้ไหม ถ้าปกตินะมันจะใส่ไม่ได้ก็จะเป็นประมาณเนี่ยมันจะเสียงมาประมาณเนี้ยเพราะมันติดปลั๊กเท้า โอเคเดี๋ยวมาใส่ให้ดูขอตัวไปถอดท่อหนูก่อน ก่อนถอดนอกก็เดี๋ยวฟังเสียงก่อน พอดีว่าจะเปรียบเทียบให้ดูว่าเสียงมันจะต่างกันเยอะไหม อันนี้ก็เป็นท่อ53เหมือนกันนะท่อหนู53อันนี้ก็ท่อเจม53ก็เมื่อเช้านะที่ผมแบบ สตาร์ทตอนเช้าอ่ะ ควันมันออกเว้ยคือมันเป็นท่อลูกใหญ่ใช่ปะเราไม่ควรใส่ท่อใหญ่อย่างนี้นะมันทำให้ลูกหลวม ก็จะมาถอดกันแล้วก็ใส่53เหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นท่อหนูที่เราถอดนะครับ ก็ไม่ต้องทักมาถามนะ ว่าขายไหมก็ไม่ขายนะครับสำหรับคนที่แบบทักมาเนาะคลิปก่อนก็บอกอยู่ว่าไม่ขายไม่ขายก็ทักมา <laughs> ก็นี่แหละเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนกันเดี๋ยวหาที่วาง ท่อหนูก็ปล่อยเข้าป่าเนาะ นี่ต่อไปก็เป็นท่อเจมนะครับเป็นท่อเชง53ลูกรวมอีกแล้วเราก็จะเอาไปออกตัวกันเนาะ ขอเปลี่ยนก่อน มาดูกันว่ามันจะใส่ได้ไหม อันนี้บอกก่อนนะว่าเป็นไม่ใช่ท่อตรงรุ่นนะเป็นท่อของตัวเก่าเอามาใส่ตัวใหม่ใช่ก็มาดูกันว่าจะใส่ได้หรือเปล่าประมาณนี้ไอตัวที่ผมใส่มันเป็น3ท่อนใช่ปะแต่ตัวนี้มันเป็น2ท่อนเว้ยมันทำไม่ได้ ก็จะได้ประมาณนี้ โอ้บอกเลยว่าต่ำมาก โอเคขอตัวไปขันก่อนว่ามันจะเป็นทรงยังไงเนาะ นี่เป็นท่อเวฟ110 i ตัว2019นี่แหละ เอามาใส่ตัวใหม่ล่าสุด เป็นท่อเจมนะทรงก็ประมาณนี้เดี๋ยว ถ่ายให้ดูรอบๆอันนี้ก็เป็นทรงท่อเจมนะคือทุกคนอาจจะมองว่าอย่างนี้มันสวยใช่ปะแล้วมาดูฝั่งนี้ เนี่ยดูดิมันออกมาเยอะเลยอ่ะ เนี่ยมันประมาณนี้นะ ถ้าใครอยากใส่ท่อตัวเก่านะครับสำหรับแบบ คนที่แบบบอกว่ามันใส่ได้มันก็ใส่ได้นะ แต่มันจะติดตรงนี้ ฟักเท้านะครับแต่ฟักเท้าเนี่ยผมเห็นน้องคนหนึ่งนะที่เป็นเวฟ110i ตัวใหม่นี่แหละเขาทำการเอาฟักเท้าตัวเก่ามาเจาะรูด้านล่างใหม่นะ นี่ตรงนี้แล้วก็ทำให้สามารถใส่ท่อตัวเก่าได้ ใช่ซึ่งมันไม่จำเป็นเนาะเดี๋ยวเราก็แบบยังไงอ่ะเดี๋ยวมันก็มีท่อออกมาเรื่อยๆอ่ะถ้าใครอยากทำนะก็ ใส่ได้ประมาณนี้แหละเป็นท่อตัวเก่าใส่เวฟ110i ตัวใหม่ โอเคเราก็จะมาฟังเสียงกันว่าเสียงเป็นยังไงแล้วผมจะไปขี่ให้ดูด้วยเนาะมันก็จะเป็นเชงประมาณนี้ โอเคมาฟังเสียงกัน อันนี้เป็นท่อเจมของตัวเก่าเนาะย้ำอีกรอบ อันนี้เป็นเสียงเดินเบาเนาะ เดี๋ยวเร่งก็ เสียงลูกเดิมก็ประมาณนี้แหละอันนี้เป็นท่อ53แต่มาใส่ลูก47เดี๋ยวไปเช็คให้ดูว่าตอนเชงมันจะออกดีไหมตอนนี้ก็ย่นแล้วเนาะ แต่ก่อนผมใส่อาร์มยืดมันจะแบบออกตัวช้ามากแต่ตอนนี้มันเป็นเชงมันน่าจะออกตัวดีขึ้นเป็นสเต็ปแคมท่อนะครับ ไปชมคลิปกันเลย โอเคตอนนี้เราก็ออกมาด้านนอกแล้วเนาะก็ไกลเขตหมู่บ้านอยู่เดี๋ยวจะมา เชงให้ดู สำหรับใครที่แบบสนใจเสื้อนะผมก็ผลิตมาใหม่แล้วคือตัวนี้เดี๋ยวขึ้นให้ใช่ก็เป็นเสื้อดร๊ากอายนี่แหละแค่เปลี่ยนหน้าใหม่เนาะ โอเค แซบดากอ่ะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับทรงเชงเป็นระบบแคมท่อเนาะก็ถือว่าเสียงท่อ ไม่ลั่นมากว่ามันเป็นท่อ53เนาะอันนี้เป็นลูกเล็กเกินไปอ่ะ โอเคเดี๋ยวออกให้ดูอีกรอบ เอารถไปก่อนแป๊บหนึ่ง ทุกคนคิดว่า อาร์มย่นกับอาร์มยืดอะไรสวยก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้คิดอยู่ มันก็สวยคนละแบบเนาะ โอเคเอาอีกรอบนึงเดี๋ยวรถลูกหลวม โอเคก็ประมาณนี้แหละก็คือแบบสงสารรถเนาะรถยังใหม่อยู่ คือถ้าจะเชงจริงๆนะ ทีแรกผมว่าจะเอาท่อโบ้ส่วนดอกไม้มาเชงเนาะเป็นบักทองแต่เนี่ยตรงนี้มันหักทุกคนมาดู เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยไอ้ที่ยึดด้านล่างนี้มันหักเลยคือแบบเราต้องเปลี่ยนปั๊มอ่ะใครแบบมีปั๊มนอกก็สามารถสปอนเซอร์ Darkeyes ได้เนาะ ก็ลองทักแชทมาดูหรือจะให้ผมจัดปั๊มอะไรก็ นี่แหละคอมเมนต์ไว้ ตอนนี้คิดอยู่ว่าจะเอาเมมโบอะไรอะ RCS เหรอ อันนี้ก็เป็นท่อประมาณนี้แหละกลับไปผมก็จะไปเปลี่ยนแล้วก็คือแบบยังไงอะสงสารรถนอกเวลาออกตัวมันไม่แรงเหมือนลูก53อะ เป็นรถเดิม เดี๋ยวผมจะไล่ใหม่นะคันนี้ผมจะ หาแคมของอะไรมาใส่มาดูกันว่าจะแรงขึ้นไหมคือตอนนี้ผมคิดว่ามันน่าจะได้ประมาณ 119G นี่แหละก็ไม่แรงเนาะสำหรับเงิน โอเคไปละกลับบ้านเปลี่ยนท่อกัน ก็โอเคก็ประมาณนี้แหละสำหรับท่อเจมถ้าใครชอบนะก็เอาไปใช้ได้แต่เป็นท่อลูก53เนาะมันจะทำให้ลูกหลวมคือตอนเช้าไปที่ผมแบบสตาร์ทเลยนะควันออกทุกคนคือแบบท่อมันใหญ่เกินนะลูกน่าจะหลวม แต่ว่าข้อดีของการลูกหลวมนะคือเราจะได้อัพลูก อันนี้เป็นลูก4 เกตใช่ป่ะ5แบบมันรวมปุ๊บผมก็จะอัพเป็น50เลย ก็ตั้งใจเนาะ นี่มาดูคันนี้ นี่เป็น รถตากล้องนะครับตากล้องคันคนใหม่ <laughs> นี่มาดูตอนนี้ก็ลงล้อแล้วนะ เป็นล้อดำแล้วก็ท่อเย็ดถ้าใครอยากแบบสปอนคันนี้นะคือแบบอะไรมันแบบโล่งมากถ้าใครอยากสปอนก็ นี่แหละสามารถสปอนได้คันนี้ผมจะปั้นให้ดูไหมถ้าอยากให้ปั้นก็คอมเมนต์หรือจะสปอนก็ได้เนาะ นี่ส่วนคันนี้ก็จะเป็นทรงเชงแล้วประมาณนี้ถ้าใครชอบแบบเชงหรือยืดก็คอมเมนต์ด้วยนะ ว่าตอนนี้คิดอยู่ว่าจะทำทรงไหนดีคือ ที่จริงผมคิดว่าจะทำแต่งสวยแล้วแต่ แบบว่ายังไงอ่ะอยากเชงบ้างเนาะมันก็แบบอาร์มยืดมันเชงไม่ได้แบบออกตัวมันก็นั่นแหละอย่างที่เห็นในคลิปก่อนที่ผมลงไปเป็นอาร์มยืดออกตัว มันช้าแต่อันนี้ก็ใช้ได้นะครับสำหรับทรงเชงประมาณนี้ มีไฟใส่ไฟด้วย ก็ประมาณนี้แหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ มาอัปเดตบักเงินเนาะมาลองท่อ เจมลูก53คือปลายมันเล็กอ่ะอยากลองดูว่ามันจะวิ่งได้ไหม ผมคิดว่าถ้าเอาท่อโบมาใส่นะมันน่าจะหลวมกว่านี้ โอเคสำหรับใครที่แบบสนใจเสื้อ Darkeyes เนาะก็สามารถสั่งได้ด้านหลังก็เหมือนเดิม แต่ด้านหน้าผมเปลี่ยนเป็นแก๋วใหญ่ๆเลยแล้วก็มีมังกรคู่ ก็สื่อถึงบักเงินกับบักทองเนาะเป็นมังกรฟ้ากับมังกรส้มใครที่ยังไม่ดูคลิปใส่กองเลดนะก็มาดูคลิปนี้ก็จะอธิบายให้ฟังเลยคือกองตัวนี้เป็นกองเลดนะครับเป็นกองของ MSX นี่ใส่ก็จะทรงประมาณนี้ ผมว่าบักเงินสวยแล้วนะผมก็จะ แต่งสวยๆใส่ท่อหนูแล้วก็อาร์มยืดเหมือนเดิม ก็น่าจะแต่งสวยเหมือนเดิมนั่นแหละแต่จะอัปเดตอะไรเรื่อยๆนะก็จะไม่หยุดแค่นี้เราจะไม่หยุดพัฒนากัน มันก็ยังไม่สุดอ่ะมันเหลือเก็บงานอีกเยอะเลย โอเคผมก็จะพามาดูคอท่อเนาะอันนี้เป็นท่อเจมนะครับเป็นท่อเจม อันนี้เป็นท่อเชงเนาะอันนี้เป็นท่อ หนูท่อหนูก็ทรงนี้แหละมาดูคอท่อนะครับสำหรับคนที่แบบอยากใส่เนาะไม่รู้ว่าจะใส่ท่ออะไร นี่มาดูคอท่อคือแบบ ตัวนี้คอท่อมันใหญ่นะตัวนี้มันจะไล่เว้ยมาดูตัวนี้ก่อน นี่เป็นท่อเจมมันจะไล่ประมาณที่28นะครับเป็นท่อ53 28มาแล้วก็มาถึงตรงนี้มันก็จะเป็นใหญ่ขึ้น ใหญ่มาเรื่อยๆไหมมันก็จะมาเล็กตรงนี้ มันก็จะประมาณนี้แหละเป็นท่อเชงนะเหมือนกำลังอัดออกตัวที่ดี มาดูท่อนูครับอันนี้เป็นท่อนูนะครับก็จะเป็นประมาณนี้คืออันนี้น่าจะไล่ประมาณ25 26มั้งมันก็เล็กประมาณนี้เป็นท่อ53เหมือนกันนะก็จะไล่มาถึงตรงนี้มันก็จะไล่มาตรงนี้น่าจะเป็น28ละ28 29นี่แหละประมาณนี้ไม่รู้30นิ้วครึ่งนะตัวนี้ผมว่าประมาณนี้ ก็จะมาต่อตรงนี้เป็น2ท่อนเหมือนกันเนาะ นี่ท่อหนูก็จะเป็นของตัวใหม่ตรงรุ่นเลยตัวนี้ โอเคก็จะกลับมาใส่เหมือนเดิมแล้วก็ไปเชงตัวนี้มาเนาะเสียงมันไม่พออ่ะ ตัวนี้มันจะเสียงเพราะกว่า เพราะว่าปลายมันจะใหญ่กว่าเนาะส่วนปลายตัวนี้มันจะเล็กเว้ยมาดูอันนี้จะเป็นปลายกลวยตัวนี้จะเป็นปลายเชง คือขนาดแบบต่างกันโคตรเยอะ อันนี้คอท่อใหญ่อันนี้คอท่อเล็กเนาะก็จะไล่มาเสียงก็จะบานๆหน่อยตัวนี้มันก็เสียงจะ แน่นๆแป๊ดๆหน่อยตัวนี้ ท่อเชง ไม่ขายนะไม่ต้องทักมาอย่าเอาไปใส่บักเงินเหมือนเดิมเอาไปใส่บักทองสลับกับท่อ โบสลับไปสลับมาอย่างนี้แหละถ้าใครอยากดูท่อตัวไหนก็คอมเมนต์ได้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูเปลี่ยนง่ายเปลี่ยนท่อแต่เปลี่ยนล้อนี่ไม่ได้นะคือแบบถ้าบอกว่าพี่ใส่ล้อน้ำเงินหน่อยก็ ยากมันต้องสานใหม่หมดเนาะไปตัดสานใหม่ ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวใส่ท่อหนูเหมือนเดิมก่อน สาเหตุที่ผมไม่ถอดตัวนี้ผมไม่ได้ลืมคือผมจะกลับมาใส่อยู่แล้วคือท่อเป็นท่อเชงเนาะ แต่รถผมเป็นรถแต่งสวยผมต้องใส่ท่อหนูอยู่แล้ว ผมชอบไง ตอนเด็กๆนะผมคิดว่าแบบ ท่อหนูมันแพงเนาะแต่ตอนนี้เว้ยผมมี FC แล้วก็สนับสนุนมาเรื่อยๆเนาะก็จะมีวันนี้ได้ก็เพราะ FC แหละฝากอุดหนุนเสื้อด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปจัดอะไรเพิ่ม แต่และ ตอนนี้ก็มียอดจองประมาณ100 ตัวเนาะสำหรับเสื้อแก๋วตัวใหม่ ใช่ก็รอเดือนหน้าได้แน่นอน ใส่ท่อหนูแป๊บนึงใส่ไปเรียบร้อยนะครับสำหรับท่อหนูก็เสร็จแล้วดูมันสั่นอ่ะดู ก็ไม่รู้นะก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวมาฟังเสียงอีกรอบนะสำหรับท่อหนู ว้าว นี่แหละเสียงที่เราต้องการเนาะ คือแบบมันไม่ใช่ท่อเสียงอ่ะมันเป็นท่อสูตรมันก็เสียงประมาณนี้แหละก็ถือว่าใช้ได้เรามาดูท่อตัวนี้อันนี้เป็นท่อเย็ดใส่รถลูกเดิมเหมือนกันเดิมเดิมเลยคันนี้เปลี่ยนแค่ล้อกับท่อ <laughs> โอ้เดินเบามาก อันนี้เป็นคอ28เนาะก็สามารถใส่ได้ถ้าใครสนใจก็ ไม่ขายนะอันนี้ของตากล้องนี่มาดูเจ้าของรถแอคหน่อยแอคหน่อย นี่ เดี๋ยวผมมีรูปตอนเชงด้วยเนาะเดี๋ยวขึ้นให้ดูนี่ โอเคก็ประมาณนี้แหละถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้รายการนะครับถ้าอยากให้เอาบักทองออกตัวก็ เดี๋ยวอธิบายก่อนคือตอนแรกผมจะเอาบักทองมาออกตัว แต่ปั๊มมันหักเว้ยมันไม่มีเบรกเบรกหลังก็ใช้ไม่ได้ ดังนั้นเราเลยเอาบักเงินมาถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวทุกคนคิดถึงเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ ไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยนะมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ถ้าอยากให้แต่งอะไรเพิ่มก็
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ดร๊ากอายด้วยนะคะ ไปละ
ไปแล้ว จุ๊บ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 
บอกว่าจุ๊บ